กลับแล้วค่ะ
ไปทัวร์แผนกเป็นยังไงบ้างคะ
โหยตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
งั้นไปแผนกต่อไปเลยนะคะ
ไปกันเลย
ชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
เสียงอยู่ทางนู้นเสียงอยู่ทางนู้น สวัสดีค่ะ วันนี้จับฉลากทั่วแผนก
อ๋อครับผม
มาที่อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ซ่อมอะแดปเตอร์ วันนี้มาแบบไม่ได้บอกได้กล่าวเลยเนาะ
เอาจับฉลากไม่มีบอกค่ะ
<laughs> วันนี้ให้นักศึกษาเนี่ยได้ซ่อมอะแดปเตอร์ครับตอนนี้กำลังลงมือปฏิบัติแกะ
ค่ะ พาพาดูหน่อยค่ะว่าเด็กๆทำอะไรกันอยู่ค่ะ
ครับ ครับ ตอนนี้กำลังให้นักเรียนเขา ซ่อมบำรุงแหล่งจ่ายไฟแบบหม้อแปลงครับ ตอนนี้ก็เนี่ยตามสภาพนะเรามีอุปกรณ์ให้นักศึกษาเนี่ย กลุ่มละสองคนนะกลุ่มละสองคนได้ลงปฏิบัติจริงทำจริงวัดจริงโดนไฟดูดจริงๆถ้าไม่เชื่อตามที่ครูบอก นะได้เตือนกันไปแล้วนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะให้ป้องกันไม่ให้มีอุบัติเหตุนะหรือมีความปลอดภัยต้องทำอย่างไรบ้าง ครับวันนี้มาแผนกอิเล็กทรอนิกส์ก็พามาเยี่ยมชมกับห้องคอมพิวเตอร์นะซึ่งก็เป็นพื้นฐานงานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับก็ได้เรียนทางด้านคอมพิวเตอร์ซึ่งห้องนี้อาจารย์กำลังสอนวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับที่เกี่ยวข้องกับพวก ไอ โอ ที ครับคุณครูกำลังสอนอยู่ครับ วิชานี้ก็เป็นพื้นฐานของช่างอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วนะตอนนี้อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานเกือบทุกงานครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ก็หรือว่าสมองกลฝังตัวก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนกอิเล็กทรอนิกส์ ครับอีกห้องหนึ่งครับเป็นห้องเรียนด้านคอมพิวเตอร์เหมือนกันครับก็คือ อาจารย์เขากำลังน่าจะสอนวิชาวงจรออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานนะสำหรับช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องเวลาจะต่อวงจรก็ต้องมีการออกแบบวงจร กำลังเริ่มสอนอยู่นักศึกษาปวช กำลังเรียนทฤษฎีอยู่ใช่ไหมทำอะไรอยู่
นี่ค่ะ แผนกอิเล็กนอกจากครูจะน่ารักแล้วนะคะ นักเรียนนักศึกษายังน่ารักอีกนะคะ ไม่ธรรมดานะแผนกนี้
คุณครูสวยน่ารักครับ ขอมาเยี่ยมชมนะครับอาจารย์จ๋าเขาสอน วงจร ไอ ซี และการประยุกต์ใช้งานนะครับเท่าที่เห็นก็นักศึกษากำลังเรียนรู้เรื่องวงจร
วงจรเปรียบเทียบแรงดันค่ะ
ของวงจรเปรียบเทียบแรงดัน
ค่ะ
voltage comparator
ค่ะ วงจร comparator ธรรมดาค่ะ ให้นักเรียนลองทดสอบวงจรโดยการต่อแรงดัน input เข้าไป เพื่อที่จะเปรียบเทียบแรงดัน
แล้วก็จะเป็นการต่อวงจรครับแล้วก็ดูคุณสมบัติว่ามันทำงานได้หรือไม่ได้อย่างไรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็นงานประมาณนี้ครับ
ไม่ใช่ใช่ค่ะ ทดสอบการทำงานของวงจรเฉยๆค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่พาทุกท่านได้ชมในวันนี้นะครับว่าอิเล็กทรอนิกส์เรามาเรียนที่แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์เราก็จะเรียนอุปกรณ์พื้นฐานเกี่ยวกับช่างอิเล็กทรอนิกส์เพราะเห็นว่าอุปกรณ์พื้นฐานเนี่ยจะเป็นต้องเอาไปใช้ในวงจรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันนี้เป็น อิเล็กทรอนิกส์ไปหมดแล้วนะครับใช้ในการควบคุมเนี่ยก็ สรุปก็คืออิเล็กทรอนิกส์นี้ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่ตื่นนอน ขึ้นมาจนถึงกลับเข้าไปนอนอีกทีนึงเราก็จะอยู่กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวเจอกันในงาน Open House ครับ ขอบคุณครับ